ดีมากเลยต้นนี้ โอ้โห ตอกตอกเลยนะนี่โอ้ไหลดีจริงๆโอ้รู้สึกจะไหลดีขึ้นจริงๆเราจะฉีดน้ำหมักไปหนึ่งครั้ง วันนี้คุณแม่ลีก็จะฉีดน้ำหมักสูตรสองนะคะ ด้วยถังสองร้อยลิตรนะคะ ฟังเพลงตรึมไปด้วยนะ คุณยายได้อารมณ์ดี ตอนนี้ก็แม่ลีกำลังตักน้ำเติมให้เต็มถังสองร้อยลิตรนะคะ จากนั้นก็จะผสมน้ำหมักอีกสิบลิตร หนึ่งต่อยี่สิบ ใช้ฉีดพ่นต้นยางพาราเป็นรอบที่สองนะคะ นี่นะคะเจ้าแม่แห่งการผสมปุ๋ย ฮะ ก็จะผสมถังใหญ่นะคะ โอ้มีเทคนิคเยอะขึ้นนะเนี่ย ดูการรินนะ โอ้โหพอค่ะ ผสมน้ำหมักนะผสมบนรถเลยนะเพราะน้ำมาจากบ้าน ขวดที่สองที่สาม ขวดที่สี่นะคะ สองร้อยลิตรก็จะใช้ประมาณสิบขวดนะสิบลิตรนะคะ
ลิตรค่ะ
ไปได้หลายแบบแล้ว นี่คือการรินนะรินน้ำหมัก ทางโน้นประตูนะ มาเก็บ ฟืนรีบเก็บเลยปีนี้เดี๋ยวปีหน้าไม่มีให้เก็บแล้วนะคะ เพราะว่าเราฉีดน้ำหมักจะไม่มีกิ่งหัก สมเรียบร้อยแล้วนะคะถังสองร้อยลิตรใช้น้ำหมักสิบลิตรนะคะ หนึ่งต่อยี่สิบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ตักเทใส่ ถังพ่นยาแบบสะพายหลังใช้แบตเตอรี่นะคะ สมาชิกเดิมของเราเพิ่มเติมคือน้องก้อยนะ
ไม่ต้องเยอะขนาดนี้แหละ
ให้อาจารย์ฝ่าย ผสมนะคะนี่ สมชำนาญมากเลยนะ
โอโรเรือติด
เป็นอาจารย์ฝ่ายผสมปุ๋ยนะ ฝ่ายผลิตปุ๋ย เป็นเจ้าของโรงงานผลิตปุ๋ย
ไฟก็จะเปิด
อ่าตอนนี้น้องกิ่งก็ฉีดชำนาญแล้วนะ ชำนาญการฉีดแล้วนะเหลือเหลือการกรีดนะ แต่คิดว่าไม่ยากนะเพราะว่า เป็นคนเก่ง ส่วนยางนี้ก็ประมาณยี่สิบปีได้นะคะ นี่คือพ่อน้องอันดาเป็นคนกรีดนะคะ ต้นใหญ่เลยนะคะ ก็จะเปิดหน้าอย่างนี้นะคะ ตะเลือดนะมาช่วยเหมือนกันนะคะเนี่ย สวนยางใกล้กันเลยนะ นี่ก็เป็นการตีลิ้นนะคะ ให้น้ำยางไหลลงถ้วยนะคะ คนที่ยืนข้างหลังนี่ยังไม่เคยกรีดนะคะนี่มาสังเกตการ ฝึกงานกับอาจารย์นะคะ
อาจารย์เลย
อาจารย์เลยค่ะ อาจารย์เลือดเลยนะนี่ตอนนี้ไหลแล้วนะคะ ต๊อกต๊อกแล้ว โอ้รู้สึกจะไหลดีขึ้นจริงๆเราจะฉีดน้ำหมักไปหนึ่งครั้ง ดีมากเลยต้นนี้ โอ้โหตอกตอกเลยนะนี่โอ้ไหลดีจริงๆ ปีที่แล้วยังไม่ไหลดีขนาดนี้นะนี่ ใช่ ให้ยางมันแพงด้วย โอ้ทางนู้น ลูกศิษย์ตามอาจารย์อย่างใกล้ชิดเลยนะฮะ ลูกศิษย์จ้ำนะฮะ กับอาจารย์เรือด เรือดนี่สอนเก่ง นี่ก็ยังไหลดีนะคะมีด แค่เปิดหน้านะยัง โอเคแล้ว อ่า น้ำหมักของครูสะเอ็มก็ คิดว่าน่าจะได้ผลนะคะ อาจฉีดไปครั้งเดียวเองนะคะ